你好，你好，你好吗？早上好，早上好，你好，你好，你好吗？早上好，早上好，小同学们好。
สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูโบและเหล่าชื่อไอซ์อีกเช่นเคย
今天老师带着小同学们来课外学习。
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะไปเรียนรู้เรื่องอะไรกัน
小同学们多别急，老师会带小同学们来爬行动物。
ไปกันเลยค่ะ
爬行动物有龟、蛇、蜥蜴、壁虎、鳄鱼。我们来看看爬行动物的特征。
สัตว์เลื้อยคลานเป็นสัตว์เลือดเย็นอาศัยอยู่บนบกเป็นส่วนใหญ่
爬行动物有厚皮肤和干性皮肤。
มีเกล็ดปกคลุมร่างกายหายใจด้วยปอดและมีสี่ขาค่ะ
重要的事情是，爬行动物在土上繁衍。
ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานเรามาท่องคำคล้องจองเต่ากันก่อนค่ะ
小同学们准备好了吗？
ตัวฉันคือเต่า อีกเราเดินช้า ตวมเตี้ยมไปมา ในนาสุขใจ กระดองเปลือกแข็ง ทนแรงกว่าใคร ผู้คนชอบให้ ผักบุ้งเรากิน อีกรอบนะคะเด็กๆ ตัวฉันคือเต่า อีกเราเดินช้า ตวมเตี้ยมไปมา ในนาสุขใจ กระดองเปลือกแข็ง ทนแรงกว่าใคร ผู้คนชอบให้ ผักบุ้งเรากิน
真棒！
สัตว์เลื้อยคลานชนิดแรก เต่าค่ะ
这是龟。
เต่ามีกระดูกที่แข็งคลุมบริเวณหลังที่เรียกว่ากระดอง
这是玳瑁。
เต่าสามารถหดหัว ขาและหางเข้าไปในกระดองเพื่อป้องกันตัวได้ค่ะ
我们看看龟的生命周期。
เริ่มจากเป็นไข่ค่ะ
这是蛋，
จากนั้นก็ฟักออกจากไข่
这是孵化，
กลายมาเป็นเต่าตัวน้อยๆ
这是小乌龟，
และสุดท้ายก็เป็นเต่าที่โตเต็มวัยค่ะ
这是龟。
เอ๊ะ เสียงอะไรนะร้องอยู่แถวนี้ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเสียงอะไรเอ่ย
听到了吗？
ถูกต้องค่ะ เสียงกบนั่นเอง
怎办？这是青蛙。
เด็กๆคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากเด็กๆค่ะ เด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ ตัวฉันคือกบ อบอบเปล่งเสียง ร้องส่งสำเนียง อยู่เคียงริมบึง มีตัวสีเขียว ชอบเที่ยวเป็นหนึ่ง กระโดดเด้งดึง ไปถึงฝั่งคลอง พูดอีกรอบนะคะ ตัวฉันคือกบ อบอบเปล่งเสียง ร้องส่งสำเนียง อยู่เคียงริมบึง มีตัวสีเขียว ชอบเที่ยวเป็นหนึ่ง กระโดดเด้งดึง ไปถึงฝั่งคลอง เด็กๆคะ ใครทำเสียงกบได้บ้างคะ ไหนลองทำดูสิคะ
真棒！
เด็กๆรู้ไหมคะว่ากบเป็นสัตว์ประเภทใด กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ
两栖动物。
เด็กๆพร้อมจะไปเรียนรู้กับคุณครูหรือยังคะ
我们来预备开始。
เรามาเรียนรู้สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันเลยค่ะ
两栖动物可以在生存在水中，在陆地生活。
มีลักษณะพิเศษคือ ผิวหนังมีต่อมเมือก ทำให้ผิวหนังชุ่มชื้นตลอดเวลา
我们称为两栖动物，因为它们在的生活中，有时在水里生活用肺呼吸。
จากนั้นชีวิตตอนโตของมันก็จะอาศัยอยู่บนบกและหายใจด้วยปอด เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันไปแล้ว
小同学们，有谁见过爬行动物和两栖动物吗？
คุณครูอยากให้เด็กๆเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำที่เด็กๆเคยเห็นหรือรู้จักให้เพื่อนๆและคุณครูฟังค่ะ
老师带着你们回答。
สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
再见。